นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ศีลใช่ว่าแค่ปากรับกระนั้นหรือ นับแล้วถือจะมั่นคงสักเพียงไหน ศีลยังโลกให้ร่มเย็นและเป็นไป ขอคนไทยรักษาศีลเพื่อธำรง สรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนมีคุณค่า ธรรมใดก็ไร้ค่าหากไม่นำมาปฏิบัติ สมดังพุทธภาษิตบทหนึ่ง กล่าวว่า ธัมโมหะเว รักขติธัมมจาริง ธรรมย่อมรักษาคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ดุจร่มใหญ่ในฤดูฝนที่คอยปกป้องผู้คนไม่ให้เปียก หากจะกล่าวถึงประโยชน์ของสายน้ำย่อมยังชีวิตให้ปลา ประโยชน์ของท้องฟ้ายังโอกาสให้วิหก แต่ทว่า ประโยชน์หรืออานิสงส์ของศีลที่มีต่อมนุษย์ ย่อมยังสังคมโลกนี้ให้ร่มเย็น ไม่เดือดร้อน เพราะปกติของมนุษย์ย่อมไม่เบียดเบียนกัน ทุกคนชอบความผาสุก ปลอดจากความทุกข์ จึงควรส่งเสริมให้รักษาศีลรวมกัน ศีลที่แปลว่า ปกติของมนุษย์ หรือการสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย ปกติแล้วมนุษย์จะรักษาศีล 5 ข้อ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า นิจศีล คือรักษาเป็นนิจจนติดในนิสัย ไม่กล้าทำผิดอย่างน้อยโดยย่อก็ 5 ประการคือ ไม่โหดร้าย ไม่มือไว ไม่เจ้าชู้ ไม่มุสา และไม่ดื่มสุรา ดังตอนท้ายที่พระคุณเจ้าให้ศีลจบลง ก็จะสรุปอานิสงส์คือประโยชน์ข้อดีข้อใหญ่ของศีล 3 ประการ ที่น้อยคนนักจะทราบความหมายและนำไปปฏิบัติตาม นอกจากจะสาธุตามๆกันก็เท่านั้น คือ ประการที่ 1 สีเลนะสุขติงยันติ ศีลนำไปสู่สุคติ หมายความว่า ศีลย่อมทำให้ไปดี สุคือดี คติคือที่ไป เมื่อเป็นผู้รักษาศีลแล้ว ก็จะมีอนาคตเจริญก้าวหน้า มีชื่อเสียงที่น่าเคารพยกย่อง ได้รับการนับถือและไว้วางใจจากบุคคลทั่วไป ครั้นเมื่อสิ้นชีวิตแล้ว ย่อมดียิ่งขึ้นไปอีก คือไปเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดานางฟ้าเชียวนะคะ ประการที่ 2 สีเลนะโภคสัมปทา ศีลก่อให้เกิดโภคทรัพย์สมบัติอย่างเพียงพอ ย่อมใช้ทรัพย์ได้อย่างเต็มอิ่ม ศีลนั้นบันดาลให้เกิดโภคทรัพย์ได้ ในการรับสมัครงานทางภาครัฐบาลและเอกชน ล้วนต้องการบุคลากรที่มีคุณธรรมทั้งสิ้น ดังนั้นผู้ที่มีศีลสมบูรณ์ หรือมีศีลคอยนำ มีธรรมคอยหนุน ย่อมได้รับการค้ำจุนหรือพิจารณาก่อน เพราะเป็นผู้ที่ตั้งใจประกอบสัมมาอาชีพ และประการสุดท้าย สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลนำไปสู่พระนิพพานหรือความสงบร่มเย็น มีความหมายเป็นสองนัยยะ นัยยะที่หนึ่งคือนิพพานขั้นต้น คือการเล็งเห็นผลเลิศในโลกนี้ หมายถึงผู้ที่มีศีลย่อมเกิดความสบายใจ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ใจก็สงบ ชีวิตจะพบแต่ความอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกข์ ก็เพราะศีลมั่นคง ด้วยความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาปที่ทำ กรรมที่ตนก่อ ส่วนนัยยะที่สอง นิพพานขั้นสูง คือการเล็งเห็นผลเลิศในโลกหน้าหรือสัมปรายภพ ก็เพราะศีลทำให้ผู้ที่รักษาหมดกิเลส ผู้ที่หมดกิเลสแล้วย่อมได้ไปนิพพานทั้งสิ้น โดยแท้ทั้งหมดนี้คือการกล่าวถึงอานิสงส์ของศีลห้าอย่างโลกาให้ร่มเย็นในภาพองค์รวมประการที่หนึ่ง แต่หากจะกล่าวถึงอานิสงส์ของศีลห้าอย่างโลกาให้ร่มเย็นในประการที่สองที่แยกศีลห้าออกเป็นแต่ละสิกขาบทแล้ว ก็จะกล่าวได้ดังนี้ 1. เว้นปาณาติบาตได้ ย่อมเป็นผู้ที่มีอายุยืนนาน มีสุขภาพแข็งแรง โดยมีจิตเมตตากรุณา 2. เว้นอทินนาทานได้ ย่อมเป็นบุคคลที่ประกอบด้วยโภคทรัพย์สมบัติ ปราศจากวิปฏิสาร 3. เว้นกาเมสุมิจฉาจารได้ ครอบครัว ชุมชนและสังคมย่อมอบอุ่น ไม่ต้องหวาดระแวง 4. เว้นมุสาวาทได้ บุคคลผู้นั้นย่อมเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือ เชื่อมือ และเชื่อมั่น เพราะมีสัจจะวาจา และหากเว้นจากการดื่มสุราเมรัยและสารเสพติดได้แล้ว ก็จะมีอานิสงส์เกิดขึ้นมากมาย นอกจากจะส่งเสริมสุขภาพของตนและคนในครอบครัว ก็ยังสามารถสร้างรายรับ ลดรายจ่าย เกิดเป็นผลกำไรของครอบครัว และยังสามารถปิดหนทางอบายต่างๆ ที่จะตามมาจากการเสพสุราได้อย่างหมดสิ้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ อุปมาคุณค่าของศีลที่เปรียบมารดาแห่งธรรมทั้งปวง ก็เป็นเพราะสามารถคุ้มครองป้องกันผองภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้อย่างสิ้นเชิง รักษาศีลแล้วมีอานิสงส์หรือผลดีผลประโยชน์เกิดขึ้นมากมายเพียงนี้ จึงขอเชิญชวนให้ทุกๆท่านหันมารักษาศีลกันให้มากขึ้น เบื้องต้นก็คือเบญจศีลหรือศีลห้าหรือนิจศีลนั่นเอง ธรรมะย่อมรักษาคุ้มครองผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เพราะศีลนำไปดี นำไปสู่ที่ประเสริฐ ยกสถานะของผู้ที่รักษาให้มั่นคงและสูงค่าขึ้นจากบุคคลทั่วไป ดังนี้แล้ว โลกจะปราศจากทุกข์เข็ญ เกิดแต่ความสุขสงบร่มเย็นเป็นนิรันดร์ โลกวันนี้อยู่สุขดี เพราะมีศีล ได้ทำกิน มีสินทรัพย์มหาศาล อานิสงส์คุ้มครองโลกมาช้านาน จนกว่ากาลสุขสถิตนิจนิรันดร์